จ๋อ มา นี่แล้วมา มา มานี่มา ขึ้นมาแล้ว ไหนจ้าเอ๋ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เออ มันเย็นเลยลูก เย็นป่ะ ฮะ <laughs> เอ้ยอ่า ฮ่าฮ่า เออนั่นแหละ
มอง
อ่าแน่ยิ้มให้ด้วย
ขอบคุณครับก่อนดิ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
จ๋อจ๋อ
แบบเงาะ
โอ้ยวันนี้ได้กินแซ่บๆเว้ย เออ กินมังคุดนะโยมสุภาพรมณีฉาย <laughs> จ๋อจ๋อ เงาะเปล่า เงาะไหม นั่น ให้เงาะนะ ไม่ไม่กินเนี่ยยิงอ๋อยังไม่หมดอันนี้
กินมังคุดอยู่เอาอยู่
แต่ชอบมังคุดนะ
หรอ เงาะหวาน
น้ำจริงลองกองเนี่ยชอบ โอ้โหเม็ดไม่ต้องกินลูกเอ้ย
กินยันเม็ด
โอ้โหมึงกินยันเม็ดจริงๆเว้ย พอแล้ว <laughs> อ่า
เร็วๆอ้าว
เร็วๆหน่อย ยิ้มให้ด้วยยิ้มให้ด้วย
เอ้ยมึง
อ่า อ่า แน่นอนจริงๆโอ้โห ในการยิ้มขอบคุณซะด้วย
ยิ้มสวย
อ๋อจอยิ้มขอบคุณใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ
อ่า
แกะเร็วๆหน่อย
เออนี่มีคนมาแกะให้โยมเอ้ยนี่ <laughs> กินแซ่บๆเลยเว้ย อืม อืม
ดมอีก
เอาดมก่อน <laughs> ใส่ยามาหรือเปล่าวะ
ไม่ได้วางยา
ขอกินก่อนเร็วต่อ
<laughs> เออไม่อร่อยเว้ย
เฮ้ยอันนี้โดนวางยามันวางเลย
ใช่ไหมกลิ่นมันแรงเลย
เออ นะ แซ่บๆ
ปากแดงเลยละ
<laughs> อืม อร่อยไหมจ๋อ โอ้ยกินมับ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 แล้วเว้ย เมื่อกี้เกือบออกได้โยมนะ โอ้โหยังไม่หมดปากเลยยื่นให้อีกแล้ว <laughs> เออ มองหน้ายิ้มยิ้มให้ด้วยแต่ก็อยู่ข้างนอกนี่โดนแล้วนะเนี่ย
ว้าว
ก็หาชักช้าใช่ไหมจ๋อ อืม
อันนี้สวย
วันนี้ก็กินแซ่บๆอยู่นะ
กินให้หมดต่อ
นะกินสบายๆ
มาก็มีเอาคนมันกินแล้วเนาะ เปลี่ยนเป็นเงาะอ่ะ
ทุเรียนยังไม่สุกนะ
มันเน่าอ่ะ
อร่อยไหมจ๋อ
น่ะ เอา
<laughs> ไม่ยิ้มเว้ย <laughs> มันไม่ชอบแบบใสๆนะมันชอบแบบเนี้ยมันหวานไง อ้าว
เอาอีกแล้วเหรออันนี้
หมดแล้วโอ้ยพอก่อนมั้งยังไง กินทิ้งกินขว้างแล้วเนี่ย บอกอย่างเดียวเว้ยเนี่ยมันกินทิ้งกินทิ้งเนี่ย
ไม่เอาเงาะเลย ไม่เอาเงาะ
เอานี่ไหมเอาป่ะ เอาไหม อิ่มยัง
เนี่ยไม่สนละ
แล้วเนี้ย
ยิ้มแล้วของจริงของแท้ ไปละ
แค่แค่ว่า เมื่อกี้งอนหลวงพี่บอยไปนู่น
เหรอ
ไปพิง
<laughs> เออ ไหนไปทำอะไรตรงนั้น ฮะ จ๋า
หลังที่อยู่ใจหนึ่ง
<laughs> เนี่ยเมื่อเช้ามันนอนตรงเนี้ยนี่ เปียกเลยนะเด็ อ้าวมาทำอะไรมาทำอะไรนอน นอนลงนอนเออ นอนชี้ขาเด่งเลยโอ้ยกูทำไมอิ่มมั้ยเหรอ เอามาเกาท้องให้หน่อยเร็ว โอ้ยมีใครมาเกาให้เจาะเลยเว้ย อืม ไม่มีใครมาเกาให้เจาะเลยวะ โอ้ย <laughs> เดินมาให้เราเกาให้เว้ยอืม นั่นไง ออกกินไม่หมดเหรอ หืมยังไงดี <laughs> จ๋อจ๋อ แสบแสบแสบเออมันชอบกินเม็ดมัน <laughs> กินเม็ดเออ เขากินแต่เนื้อมันลูกเอ้ย
ดูด้วยนะ
เอาเราเข้ามาข้างในดิ
เอา ไม่กินคอ
มาอุ้มจ๋อแล้ว
ไม่กินคอหนูดู
<laughs> โอ้มันกินเม็ดจริงๆเว้ย นะ โอ้โหหมดเลยเว้ย เฮ้ยมันกินไม่ได้ เออ <laughs> จ๋อจ๋อ วันนี้ได้กินหลายอย่างเลย สบายสบายสไตล์พระจ๋อ <laughs> นั่ง เท่ๆ สบายสบาย คัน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  ไปไหนไปไหน มาให้เกาอีกใช่ไหม มาให้เกาอีกแล้วนานไง โอ้ยกูนี่ <laughs> เดินมาให้แต่นอนเกาเลย อยากให้เกามาให้เลยลูก โอ้ย นะ อึบ ยังไงยังไงดีเอา <laughs> พอแล้วเหยียดเกาอ่ะเอ้ย เอาเดิน นะ ยังหาที่ออกอยู่นะคุณโยมนะ ยังหาที่ออกอยู่เอาขึ้นไปให้นอนได้แล้ว เมื่อตอนนั้นนอนเปลไม่ได้ถ่ายรูปนะโยมนะไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ เป็นการเดินเดินสำรวจคุณโยมนะตรงไหนออกได้ เดินสำรวจ นอนแตง <laughs> โอ้ยกูนี่ เออนอนสบายเลยนะมึงนะ ไม่ กูนี่เอ้ยไข่ไข่ไข่วะ ไข่ไข่ใหญ่หนูเอ้ยเออไข่จ๋อเหรอ <laughs> เฮ้ย นั่นเดให้เกาไข่ เอ้ย ไหนกินอะไรอีกหืม กินอะไร ให้เพนนวดให้ไหม ให้ให้เพนเกาหลังให้ไหม <laughs> ไม่ยอมเอาไม่เอา อ่ะ <laughs> งั้นให้สีไพ่ไหม <laughs> เออ เอาละเออเอา มันจะหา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 ทางออกนั่นนะ อืมไม่ยอมเกาให้ใช่ไหมจะหนีไปเที่ยวแล้วประมาณเนี้ยนะ <laughs> จ๋อจ๋อ แล้วก็กรงก็ใหญ่อยู่
ใส่หลังค่ะ
อืม ไปดิ
มาจ๋อมา
จับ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 
จ๋อวิ่งจ๋อวิ่ง
จ๋อวิ่งโอเค
จ๋อวิ่งอาจารย์วิ่งจ๋อวิ่ง
แต่ต้องเอากุญแจไว้สองอันไว้ไว้ห้องผมอันนึง
บอกจ๋อวิ่งมาเร็วเร็วเร็ว
ทีนี้ก็มีช่องเหรอ
ช่องไหนอาหารตรง
อ่าให้อาหารตรงนี้เนาะ
ใช่ต้องถามช่อง เหมือนเยี่ยมผู้ต้องหา
เหมือนเหมือนมันหาลง
นชจ๋อ
เดินถอยหลังหาหาล่องหาล่อง
เนี่ยถ้าแผ่นในแผ่นนี้เล็กมันดึงออกได้
เป็นแม็ก เป็นแม็ก
เล็ก
ไม่ได้เหรอ
แอบแอบ
ไหน อ้ายง่วงแล้วเว้ย